สวัสดีครับพบกับช่องแมงทัพู Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาฟังนะครับ ป้าชี้แจงนะครับ ชี้แจงเรื่องไหนบ้างนะครับ เราไปฟังกันดีกว่าเนาะนะฮะ FC
หลายอย่างนะคะ หลายอย่างตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านภาษานะแล้วก็ กำลังจะเดินทางไปที่จำปาดงนะคะ ที่นานะคะ แล้วก็ จะไปส่งทนายนะคะ วันนี้ส่งทีมทนายนะคะขึ้นเครื่องวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแวะไปที่ ยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่ที่นากันก่อนดำนากันหรือยังนะคะทุกคน เจ็บท้องน้อยวันนี้ ก็ มีหลายๆอย่างนะคะ หลายๆอย่าง ที่บางทีอาจจะไม่เข้าใจกันไม่อะไรกันเยอะแยะมากมายเนาะ ป้าไม่จะพูดอะไรมากมายเลยดราม่าเยอะมาก <laughs> แต่ลุงก็บอกว่าให้ป้าเป็นคนพูดโอ้ยพี่น้อง เอามาว่ะงอหลานเถอะป้ารับได้เสมอ ลุงก็ได้โหดโฟเนาะเมียแห่งจอยอยู่ ก็ เมื่อ เอาจริงนะป้า มีคนแชร์ไลฟ์สดมาให้ดูเนาะ มีคนบอกให้ดูไลฟ์สดมีคนแชร์ให้ดูนี่แหละดูไลฟ์สดดูคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ในการที่ มันหมายถึงพื้นที่ที่ ถึงยูทูบเบอร์ นะ ถึงยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่กับลุงกับป้านะคะ ที่นานะที่นาและที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละนะคะอยู่ปัจจุบันนี่แหละนะ แล้วก็ ฟังแล้วฟัง แต่ว่า มันประเด็นดราม่าทุกอย่างมันก็มาให้ป้าเป็นคน เอามาพูดนะอ่ะโยนมาก็ป้าก็จะพูดนะทุกคน ตรงนี้นะคะก็ ประเด็นที่ฟังดูป้าเข้าไปฟังดูนะคะฟังดูแล้วก็ป้ากับลุงฟังด้วยกันนี่แหละ ขึ้นรถมาเมื่อวานนี้ ส่งทนายเข้าที่พักแล้วก็พาทนายทานอาหารเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เดินทางกลับที่วังเยี่ยมนะคะก็เปิดคลิปดูเปิดคลิปเปิดไลฟ์ดู ว่ามันคืออะไรนะเป็นอะไรยังไง เขาฟังดูนะมันก็รวมๆแล้วก็คือน่าจะเป็นการที่ ไม่พูดคุยกันนะคะทุกคน เอางี้ดีกว่าแล้วเมื่อเลยรวมถึงว่ามันเป็นผล เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเหมือนผลเสียสำหรับยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงพลนะ ถ้าฟังดูแล้ว โดยเฉพาะนะพ่อใหญ่ คู่ขา พ่อใหญ่นะพ่อใหญ่พันนะ ป้าฟังแล้วพ่อใหญ่พันกับลุงจิมนะป้าฟังแล้วเนี่ยนะ เพราะว่า มาแล้วบอ ไปแล้วบอ ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปพูดในรถต่อนะคะ อันนี้นะคะ FC คุณอะไรนะลุง ผู้ใดก็ส่งนี่ค่ะทุกคน วันนี้มีไม้ตีฆ้องมาด้วยมาถึงแล้วลุงใครส่ง คุณจุฑามาศนะคะ คุณจุฑามาศส่งไม้ตีฆ้องมานะคะวันนี้ มันก็ประจวบเหมาะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะตีฆ้องนะคะทุกคนนะก็ นะ มีสองไม้นะคะมีสองไม้ไว้ตีฆ้องนะคะมาถึงวันนี้ลุงก็เลยบอกว่ากล่องอะไรในกล่อง ก็แกะดูก็เลยเป็นกล่องของคุณจุฑามาศนะคะเป็นไม้ตีฆ้องนะคะวันนี้ก็เลยมีเรื่อง ฮะ ตอนนี้กำลังทดสอบ ต้องใช้ไมค์วันนี้ไม่ใช่เขาเอาลำโพงมาอยู่แล้วลุง นางรำอ่ะ อ๋อ แอดมินมาจะมาขายของด้วยมั้งว่างั้น ไหว
ลลลลลล
โอ้
ล
โอ้
ลล
ยพอแล้ว
ล1 2 ล1 2 3 2 3 4 5 6 8 9 10 ลลล
โอ้พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วไปสิเบิร์ดไปสิเบิร์ดไป ดังแล้วขึ้นรถ โอ้ย สร้างว่า วันนี้ดังขนาด โอเคค่ะทุกคนต่อนะคะเมื่อกี้ลุงก็เปิดลำโพงมาแล้วนะคะก็ขึ้นรถเตรียมไปจำปาดงค่ะทุกคน เมื่อกี้พูดค้างถึงไหนละ พูดค้างถึง กรณีที่ มันจะมีดราม่ากันแหละนะ เข้าใจผิดกันนะคะ เกี่ยวกับลุงพันธ์นะคะเกี่ยวกับการไปทำบุญที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะที่วัดหลวงปู่นะคะ เรื่องการขึ้นรถใช่ไหมเรื่องการขึ้นรถนะคะตรงนี้นะคะ วันนั้นนะคะป้าจะชี้แจงเลยแล้วกันนะ วันนั้นเนี่ย เราเตรียมรถกันว่าใครขึ้นรถคันไหนคันไหนมีรถคันไหนที่ขึ้นได้อะไรได้นะคะ วันนั้นลุงพันธ์อ่ะ ป้าก็ถามว่าลุงพันธ์รถกระบะเนี่ยมีใครไปบ้าง มีใครไปบ้าง ลุงพันธ์ก็บอกว่า รถกระบะนั้นมีกัปตันมีโกโก้ไลท์ มี ลุงจิม แล้วก็มีใครอีก บางปอน แล้วก็มีหนหวยป้าก็เลยบอกว่าอ้าว ลุงทำไมกระบะคันนี้มัน บรรทุกเยอะจังเลยมันหลายคนไม่นั่งกว่าจะถึงอ่ะมันไม่แออัดเหรอป้าก็บอกแบบนี้มันไม่แออัดเหรอ เอางี้แล้วกันลุงพันธุ์ไปบอกหนหวยนะบอกวันเนี้ยหนหวยเขามีรถมาเองเดี๋ยวให้เขาเอารถเข้าไป เพราะว่ามันนั่งเยอะคนเนี่ยกว่าจะถึงศรีสะเกษเนี่ยมันคงลำบากกันนั่งมาทั้งแคบทั้งอะไรเนี่ยนะทุกคน ป้าก็ให้ลุงพันธุ์ไปบอก ป้าก็ไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็คือให้ไปบอกแล้วก็ ไอ้ ก็เดินทางกันต่อเดินทางแล้วก็แยกย้ายกันนะคะทุกคน ก็ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นอ๋อทุกคนรายขั้นตอนเขานี่ก็ จอดบ้านภูผ่องนะเอาซอง ค่าคอมมิชชั่นนะของเจนเฮิร์บนะคะเอาไปให้ย่าพาครูของย่าพาฝากอาแหม่มไว้นะคะ ไอ อะไรอีก บอกประตูประตอเลยพี่น้องไหมลงไลน์มองไลน์ ก็ เอาเงินนี้ด้วยกัน ส่วนนะคะส่วน น่าจะเป็นอีกคนนึงก็เป็นลุงจิมนะเป็นลุงจิมนะคะ ที่น่าจะ มีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ กับย่าอุ้มกับขอนไม้นะคะวันนั้นป้าก็เคลียร์หมดแล้วนะป้าเคลียร์ป้าคุยแล้วนะป้าก็คุยกันแล้วนะคะตรงนั้น ก็น่าจะเข้าใจกันนะคะแต่ว่ามีดราม่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้ายังไงก็ ให้มาคุยกับลุงกับป้าได้เลยนะแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนที่นี่นะ หลายๆคนยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้าถึงแม้ว่าจะไม่ฟาดใครไม่อะไรใครถึงจะไม่ไปตอบโต้ใครนะคะสิ่งหนึ่งที่เขาปกป้องลุงกับป้าและอยู่กับลุงกับป้านี่ก็คือ ถ้าอะไรที่มันไม่เหลือบาปของแรงหรือว่าเป็นอะไรที่ ไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดเนี่ยเขาจะมีความอดทนมากๆเขาจะแบบปล่อยผ่านหรือเขาจะอะไรนะสังเกตได้นะคะทุกคนก็ถ้ามันหัวไม่พอใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เข้ามาคุยกับลุงกับป้าแล้วก็ทุกคนที่นี่ได้เลยนะ ป้าทุกคนเนี่ยเพราะว่าลุงบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยดูไลฟ์ของช่องจอนเนี่ย ทุกคนเลยนะคะทุกคนเลย ก็ดีใจด้วยนะที่ช่องเนี่ยเปิดการมองเห็นได้ในไลฟ์นี้นะคะก็ ไม่มีอะไรมากนะทุกคนป้าไม่อยากพูดอะไรมาก ก็สงสารลุงพันธ์นะป้าก็ต้องขอโทษลุงพันธ์ด้วยนะคะที่วันนั้นเนี่ยป้าเป็นคนบอกไปเองนะคะก็ ป้าก็สอบถามลุง พอเมื่อเช้านี่ป้าก็เลยสอบถามลุง เช้าหรือเมื่อถึงวัดนะลุงเนาะลุงก็ถามว่าอ้าว คนหวยหนักไปขอลุงอยู่แล้วลุงก็บอกว่ามากับลุงพันธ์ได้แต่ทีเนี้ย ป้าก็มาบอกกับลุงป้าก็บอกกับลุงว่า ไอ้ลุงรถลุงพันธ์เนี่ยรถกระบะเราเนี่ยมันแน่นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวให้คนหวยไปรถของคนหวยเองเนาะ ป้าถามสาเหตุว่าทำไมไอ้ คนหวยถึงได้มาขึ้นกระบะเพราะทั้งที่คนหวยก็มีรถอยู่ลุงบอกว่ารถคนหวยเนี่ย คนหวยบอกว่ารถคนหวยไปไม่ถึงวัดนะไปไม่ถึงวัด เขาก็เลยขอมาขึ้นกระบะด้วยนะนี่คือเหตุผลนะ ก็ วันนี้ป้าทำคลิปก็เดินขึ้นเดินลง จากต้นชนปลายไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะก็เดี๋ยวยังไง ให้คนหวยถ้าไม่เข้าใจก็ให้มาคุยกับลุงกับป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์ได้เลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องไปไลฟ์สดใช่ไหมลุง ก็มันเป็นอะไรที่บางทีเล็กๆน้อยๆเนี่ยใครแค่ไม่ได้ขึ้นรถเนี่ยมันเป็นประเด็นมากมาย อันดับแรกสิ่งหนึ่งนะที่ป้ารับประกันได้เลย ป้ารับประกันได้เลยว่าลุงพันธุ์เนี่ยนะคะทุกคน ลุงพันธุ์กับลุงจิมเนี่ย จะพูดคำว่ามึงกูเนี่ยน้อยมาก มึงมึงกูกูเนี่ยนะคะ คือ ป้าฟังไว้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ บางอันหรือหลายๆอย่างอะนะ ลุงพันธุ์เนี่ยถ้าเป็น FC ลุงกับป้าที่อยู่กับลุงพันธุ์หรือ กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะลุงพันธุ์มีสองคำที่แกจะพูดถึงก็คือ เฮากับโต นะเฮานี่คือเรา เจ้าข่อยเฮาเจ้าข่อย ลุงพันธุ์จะพูด คำนี้ตลอดคำว่ามึงเนี่ยไม่หลุดออกจากปากเลยไม่มีเลยตั้งแต่อยู่กันมานะคะลุงจิมก็เหมือนกันนะลุงจิมก็เหมือนกันงั้นก็ เข้ามาคุยมาอะไรกันนะ หลายอย่างนะลุงป้า ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะทุกคน ก็ จริงๆอ่ะถ้าเรื่องบัตรเรื่องอะไรเป็นปัญหาอย่างนี้นะป้าจะบอกทุกคนนะว่าเมื่อวานแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็ปรึกษาทีมทนายนะคะ ว่าการที่เราทำบัตร ให้กับยูทูบเบอร์เนี่ยมันเป็นผลดีผลอะไรยังไงท่านทนายท่านก็แนะนำมาว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าการอยู่รวมกันหลายคนแล้วก็ การมาจากหลายพื้นที่อะไรพวกเนี้ยลุงกับป้า ควรจะทำเพื่อจัดระบบ ให้มันไม่มีอะไรที่มันแบบว่า ในการที่ control ได้อะไรได้นะคะทุกคน ป้าก็ถามทีมทนายแล้วก็ปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าคิดอะไรกันมากค่ะทุกคนนะคุยอะไรก็มาคุยกันนะมาคุยกัน โอเคค่ะทุกคน รักกันไว้ดีแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะก็ นั่นแหละทุกคนนะ นะคะลาจอยก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะอย่าลืมนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะเดี๋ยวมีน้องใหม่ให้เขาเรียกว่าสั่งจองได้นะคะ pre-order นะคะกาแฟทีพีสกินนะคะว่ากาแฟทีพีคอฟฟี่นะคะทีพีคอฟฟี่ยังไม่คล่องแต่ยังไม่คล่องนะคะทุกคนก็สนใจก็ @TP Skin Official นะคะเบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 นะคะทุกคนทั้งครีมทั้งกาแฟก็อาจจะเดินทางมาช้านิดนึงประมาณสัก1 อาทิตย์นะคะทุกคนก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะหากท่านที่สั่งจองแล้วยังไม่ได้แล้วก็ทางแอดมินน่าจะแจ้งผ่านไลฟ์สดหรือว่าผ่านไลน์นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ป้าก็ได้ออกมาพูดชี้แจงนะครับ ประเด็นของ ลุงพันธ์นะครับ หรือจอนนี่แล้วก็ลุงจิมมี่ด้วยนะครับ โอเคครับขอบ